คำว่าปวารณา หมายความ ให้ว่ากล่าวตักเตือน หรือถึงขั้นด่าว่า ทักท้วงตำหนิติเตียน กันได้ใครก็ตาม ทุกคน อย่ามีตัวตน อย่ายึดถือตัวถือตน ไม่แคร์ใครใครจะใหญ่ก็ข้าไม่ได้ ข้าใหญ่ที่สุด มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ นะ คนที่ทนต่อคำว่ากล่าวตำหนิติเตียน ยิ่งเป็นความจริง คือ ตำหนิติเตียน ถูกต้อง ตำหนิถูก ไม่ใช่ตำหนิผิด เพราะมันไม่ควรไม่ดีไม่งามไม่ถูกต้องควรแก้ไขควรปรับปรุง นี่แหละถือว่าเป็นขุมทรัพย์พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติที่จะเจริญ ผู้ที่รับการติติงนั้นเป็นคนที่มีกุศลมีคนที่มีคน ปรารถนาดี